รูปแบบขั้นตอนและวิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดซ้ำในคดียาเสพติด รูปแบบการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดซ้ำในคดียาเสพติดเป็นรูปแบบที่เรียกว่ารูปแบบการประชุมกลุ่มครอบครัวรูปแบบนี้ประกอบด้วยผู้เสียหายทั้งนี้ในคดียาเสพติดผู้เสียหายคือรัฐผู้กระทำผิดผู้ปกครองของเด็กและเยาวชนนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์พนักงานคุมประพฤติพนักงานอัยการผู้แทนกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีผู้แทนชุมชนหรือท้องถิ่นรวมทั้งมีผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นผู้ดำเนินการ กระบวนการและขั้นตอนวิธีการในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาเพื่อแก้ไขบำบัดฟื้นฟู รวมทั้งการจัดทำแผนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดซ้ำ 1. เมื่อเด็กหรือเยาวชนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก่อนที่จะมีการฟ้องคดีในคดีที่เด็กหรือเยาวชนต้องหาว่ากระทำความผิดในคดียาเสพติดโดยมีผู้เสียหายคือรัฐให้ดำเนินการตรวจสอบโดยพนักงานสอบสวน 2. นำเด็กและเยาวชนที่ต้องหาว่ากระทำความผิดในคดียาเสพติดและมีความสำนึกผิดมีการกระทำผิดซ้ำไม่เกิน3ครั้ง เข้าสู่การไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาเพื่อการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู รวมทั้งการจัดทำแผนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดซ้ำ 3. คณะกรรมการไกล่เกลี่ยดำเนินการจัดประชุมในลักษณะของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อตกลงร่วมกันในการหาแนวทางจัดทำแผนการแก้ไขฟื้นฟูให้กับเด็กและเยาวชนที่ต้องหาในคดียาเสพติดและแผนในการดำเนินการเพื่อไม่ให้เด็กและเยาวชนกระทำผิดซ้ำอีก แผนการแก้ไขฟื้นฟูต้องไม่มีลักษณะเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของเด็กหรือเยาวชน จะเห็นได้ว่ารูปแบบขั้นตอนและวิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางอาญาเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดซ้ำในคดียาเสพติดเป็นการนำรูปแบบการประชุมกลุ่มครอบครัวมาใช้ในการดำเนินการโดยมีผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสำหรับเด็กและเยาวชนเป็นผู้ประสานงานและดำเนินการจัดประชุมในรูปแบบของคณะกรรมการไกล่เกลี่ยโดยเป็นกระบวนการก่อนที่จะมีการฟ้องคดีและที่สำคัญคือเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด ต้องมีความสำนึกผิดและมีการกระทำผิดซ้ำไม่เกิน3ครั้งจึงสามารถเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูต่อไป